น้าขอแก้วพลาสติกได้ไหมลูก
อันนี้เหรอ เอาไปเลยค่ะ
ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก
ไปไปไปนะ ไปเก็บที่อื่นไป ไปไปไปชิวชิวชิว
ได้ลูกได้
ไปเลยนะคนเก็บขยะ โสโครก ไปเลยไอ้คนเก็บขยะ ไป
จริงๆแล้วฉันแค่ปลอมตัวมานะเดี๋ยวพวกหนูจะได้รู้ว่าน้าคือใคร
ไม่ให้
ทำไมไม่ให้น้าล่ะลูก
จะให้ไม่ให้ มันก็เป็นสิทธิ์ของพวกหนูไม่ใช่เหรอคะ
พวกแกไม่รู้สินะว่าพวกแกเล่นอยู่กับใคร จริงๆแล้วฉันคือต่อไปอย่าทำอะไรแบบนี้อีกไม่งั้นจะโดนเอเลี่ยนยิงเก็บขยะไม่ค่อยได้เลย ข้าไปขายของเก่าทุกวันนี้ก็ได้นิดเดียวเอง เอาหนู หนู
อะไรล่ะคะคุณน้า ไม่สิ คุณน้าคนเก็บขยะ ใช่ใช่
น้าขอแก้วพลาสติกได้ไหมลูก น้าจะเอาไปขายของเก่านะลูก
อันนี้เหรอ อยากได้แก้วนี้เหรอคะ
ใช่ลูกใช่ เอาเอามาให้น้าหน่อยลูก
เอาไปเลยค่ะ
โอ๊ะทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก ดูถูกน้าแล้วก็โยนแก้วกาแฟใส่น้าแบบนี้น่ะ
หนูจะพูดแบบนี้ หรือหนูจะพูดยังไงก็ได้ เพราะหนูเป็นลูกคนรวยยังไงล่ะนะ ไปไปไปนะ ไปเก็บที่อื่นไป ไปไปไปชิวชิวชิว
ได้ลูกได้ เดี๋ยวน้าจะไปเก็บที่อื่นก็แล้วกันนะ
ไปเลยนะคนเก็บขยะ โสโครก ไปเลยไอ้คนเก็บขยะ ไป
ทำไมหนูพูดแบบนี้ จริงๆแล้วหนาคือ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 
โหคุณน้า คุณน้าจะพูดว่าเป็นมหาเศรษฐีเหรอคะ คุณน้าจะมีหน้ามารวยกว่าหนูได้ยังไงปะ
จริงๆแล้วฉันแค่ปลอมตัวมาน่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะได้รู้ว่าน้าคือใคร
จักรดือนั่นเสียงอะไรน่ะปิ่นมุก จักรดือ เฮ้ยคุณเป็นใครอะ นี่มันน้าคนเก็บขยะนี่
ใช่แล้วตัวตนที่แท้จริงของน้านะมหาเศรษฐีแห่งบ่อน้ำมันซาอุดิอาระเบีย
ที่จริงแล้วคุณน้าเป็นเศรษฐีจริงๆด้วยเหรอคะเนี่ย
พวกหนูดูถูกน้าแบบนี้ได้ยังไง
แค่ดูถูกคนเก็บขยะไม่ได้เหรอคะคุณน้า
เฮ้ย ซิมบะสบะซิมบะบะซิมบะเฮ้ย เลวังกา ฮัชชาฮัชชา หนูพูดอย่างนี้ได้ยังไงอีนี่ไม่ชอบคำพูดของหนูเลย
ถ้าหนูจะดูถูกต่อไปจะเป็นอะไรเหรอคะคุณน้า
นี่พวกหนูดูถูกอีนี่อย่างนั้นเหรอ อีนี่นะคือ เศรษฐีแห่งซาอุดิอาระเบีย ชื่ออับดุลลาโจแฮนเซนอีนี่นะทำอะไรก็ได้คอยดู
เฮ้ย เขาระเบิดหน้าบ้านเราเลยอะ
อีนี่ระเบิดหน้าบ้านหนูก็ได้ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครก็ไม่สามารถจับอีนี่ได้ บักบัก ซุมบัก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 ซุมบัก น้าบอกแล้วว่าอย่าดูถูกคนจนอย่าดูถูกการแต่งตัวภายนอกเข้าใจไหมถ้าหนูยังดูถูกคนจนคนเก็บขยะอีกนะจะให้ลูกน้องนะ ทหารของนะ มาจัดการคนแถวนี้ให้สิ้นซาก
เราไม่น่าไปดูถูกน้าเขาเลยอะหนูขอโทษด้วยนะคะคุณอับดุลลาโจแฮนเซนเรามาสงบศึกกันเถอะค่ะ
อีนี้จะไว้ชีวิตพวกหนูก็แล้วกัน แต่อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ทีนี้ไปก่อนละ เฮ้ย